หยุดเลยนะนางลูกเต่า หยุดเลยเชียว หยุดวาจาโอหังได้แล้ว อีนางคางคกขึ้นวอ มาอยู่ที่นี่ได้ไม่ทันไร ริอ่านกำเริบเสิบสาร เดี๋ยวแม่ตบสั่งสอนซะเลย คนแพทย์สยาอย่างแก ต้องมาเจอกับขี้ข้าอย่างฉัน มันถึงจะสูสีกัน อย่าริอ่านเอาตัวเพเยอไปเปรียบเทียบกับคุณเต็มเป็นอันขาด นั่นเธอเป็นลูกเจ้านาย ไม่ใช่ลูกกรรมกรไร่มันอย่างแก ปากดีนักนะอีแก นึกหรือว่ากูจะกลัว เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานก็จริง แต่ก็อยู่ในฐานะเมียนาย ไม่ใช่ขี้ข้าอย่างมึง ลูกเต่าย้อนกลับอย่างเจ็บแสบ ปากที่ทาสีเลือดหมูเกือบดำ พ่นคำพรุสวาทออกมาเต็มที่ ไม่คิดจะเก็บงำให้เสียเวลา ตอนหล่อนโกรธก็สามารถขึ้นมึงกูได้อย่างไม่กระดากปาก ฤๅภูผาต่ำแผ่นดินสูง เป็นนวนิยายเสียง ซึ่งแต่งโดยนักเขียนในนามปากกาวัยชัน ผู้เป็นคุณพ่อของเอก ซึ่งเป็นผู้อ่านหรือผู้พากย์เสียงค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสาม การตกเป็นสมบัติส่วนตัวของเดชบดินทร์ทำให้ความลับที่ควรจะปกปิดกลับถูกเปิดเผยโดยปากของลูกเต่าเอง หล่อนมีความเชื่อมั่นว่าการเกี่ยวข้องฉันสามีภริยากับบุตรชายของเจ้าของบ้านหลังนี้ จะทำให้หล่อนมีสถานะเท่าเทียมกับเจ้านายคนอื่นๆ โดยไม่ต้องสงสัย แม้แต่กับลลิตนยา หล่อนก็ทำท่าอวดดีเข้าใส่ พูดจาด้วยน้ำเสียงกระด้างยังไม่เกรงใจ เหมือนเป็นคนในระดับเดียวกัน สาเหตุสำคัญที่ทำให้หล่อนไม่ชอบหน้าน้องสาวของเดชบดินทร์ไม่ใช่เพราะตัวลลิตนยาเอง แต่เป็นเพราะทุกวันหยุด หล่อนจะมีโอกาสได้เห็นโลมรันทุกครั้ง การมาของชายหนุ่มอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อมานั่งฟังลลิตนยาเล่นเปียโน และชักชวนกันไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรมตามที่ต่างๆ ทำให้มายาวีหรือลูกเต่าออกอาการริษยาอย่างออกนอกหน้า ในความคิดคำนึงของหล่อน โลมรันมีรูปร่างหน้าตาหล่อเข้มและ smart กว่าพระเอกหนังที่หล่อนเคยรู้จักอีกหลายคน ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าหากคุณตามคิดสร้างหนังที่มีหล่อนเล่นเป็นนางเอกและได้โลมรันเป็นพระเอก น่าจะทำให้หนังดังเปรี้ยงปร้างมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นโลมรันจึงเป็นชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในใจ เพียงแต่ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเท่านั้นเองจนกระทั่งในวันหนึ่ง หลังจากฟังลลิตนยาเล่นเปียโนเพลง Blue Danube ของโยฮัน สตราส ซึ่งเป็นที่รู้จักทั่วโลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มได้ชักชวนหญิงคนรักออกไปเดินเล่นเพื่อชมวิวแม่น้ำ ก่อนจะมาหยุดที่บริเวณต้นไทรในบริเวณใกล้เคียงกับบ้านหลังใหม่ของเดชบดินทร์ ระหว่างนั่งคุยกันตามสบาย โลมรันได้บอกเล่าให้หญิงสาวฟังว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่ไม่ได้มาหาลลิตนยาก็เพราะเขาต้องพาดอกเตอร์แอนเดอร์สันกับครอบครัวมานั่งเรือเที่ยวตามแม่น้ำเจ้าพระยา การที่เขาให้การต้อนรับอาจารย์ที่ปรึกษาจากออสเตรเลียอย่างเต็มที่ เป็นเพราะอาจารย์ผู้นี้เคยมีส่วนดูแลและช่วยเหลือเรื่องการเรียนของเขามาตลอดจนจบการศึกษา แต่หญิงสาวก็ยังไม่ยอมฟังคำอธิบาย พยายามต่อปากต่อคำเพื่อบังคับไม่ให้ชายหนุ่มทำผิดสัญญาอีก ที่น้องเต็มโกรธก็เพราะพี่รันไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าพี่มีความจำเป็นต้องไปต้อนรับคนอื่น ทำให้น้องเต็มต้องเสียเวลารอคอยทั้งวัน ทั้งๆที่ได้ซ้อมเพลงบลูดานูบตั้งหลายครั้งเพื่อให้พี่รันได้ฟังอย่างสบายใจ พี่รันคงไม่รู้หรอกว่าวันนั้นน้องเต็มโกรธมาก ไม่ยอมพูดกับใคร เวลาพี่เมียนมาชวนไปทานข้าว น้องเต็มก็ไม่ยอมไป ไม่หิว และไม่อยากกินอะไรทั้งสิ้น เมื่อพูดจบ หญิงสาวก็ยังทำท่างอนๆ แบบคนไม่สบอารมณ์ จนกระทั่งชายหนุ่มต้องปลอบโยน น้องเต็มรู้ไหม ตอนพี่รันนั่งเรือเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยา จู่ๆก็เกิดลมพายุกระทันหัน คนขับเรือที่นั่งมา กลัวเกิดอันตราย เขาเลยหลบพายุมาจอดที่ท่าน้ำหลังบ้านน้องเต็ม ตอนแรกพี่รันยังไม่รู้ว่าเป็นบ้านหลังนี้ จนกระทั่งเมื่อฝนซาลงแล้ว พอเปิดผ้าใบที่กันแดดกันฝน ม้วนเก็บไว้ข้างกราบเรือตามเดิม ถึงได้เห็นต้นตาลสองยอด พี่รันคิดถึงน้องเต็มมาก แต่จะแวะขึ้นไปหาก็ทำไม่ได้ เพราะมีแขกต่างชาติมาด้วย ถ้าให้ขึ้นบกที่นี่ มันก็จะไม่เป็นไปตามโปรแกรม เลยปล่อยให้คนขับเรือ เขาขับต่อไปจนถึงปากน้ำ ถ้าจะพาแขกของพี่ขึ้นมาพบกับน้องเต็มกระทันหัน กลัวว่าน้องเต็มจะไม่ชอบ เพราะพวกเขาเป็นคนแปลกหน้า และดูไม่สุภาพ ถ้าจะไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า ยังไงพี่รันต้องขอโทษด้วย ฝ่ายชายพยายามพูดแก้ตัวและให้เหตุผลอย่างละมุนละม่อม จนฝ่ายหญิงเริ่มรับฟัง และได้ตอบว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าวันหลังพี่รันจะนั่งเรือเที่ยวอีก อย่าลืมชวนน้องเต็มด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เองก็ยังไม่เคยพาน้องนั่งเรือทางน้ำเลย เมื่อลลิตนยาหายงอนแล้ว เธอจึงยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อให้โรมรันยอมตอบตกลง แต่จะเป็นความจริงหรือไม่ในวันข้างหน้าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะหญิงสาวเป็นคนขี้ลืมและไม่ค่อยได้จดจำสิ่งที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้านานๆ แน่นอนครับ พี่รันจะต้องไม่ลืมและชวนน้องเต็มไปด้วยแน่ๆ ความจริงโลมรันพูดไม่เต็มคำนัก เขารู้ดีว่าคุณหญิงพราวและนายแดนไทยไม่เคยพาลลิตนยานั่งเรือเที่ยวทางน้ำ เพราะความห่วงใยมากกว่า เนื่องจากเธอว่ายน้ำไม่เป็น และหากเกิดปัญหาเฉพาะหน้าขึ้น ย่อมยากที่จะแก้ไข หลังจากนั้นทั้งสองคนทรุดตัวนั่งลงบนม้าหินข้างๆต้นไทร จนเกิดลมแม่น้ำพัดกระโชกแรง ทำให้ต้นไทรใหญ่เหมือนมีชีวิต รากไทรที่ห้อยระเกะระกะเหมือนผ้าม่านสีน้ำตาลที่ปกคลุมไปทั่ว สั่นไหวระรัวเหมือนมีคนจับสั่น ทำให้ลลิตนยาเกิดความรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมากระทันหัน เธอรีบลุกจากที่นั่ง โผเข้ากอดชายหนุ่ม เหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง พลางหลับตาปี พร้อมกับซุกใบหน้าไว้กับอกอบอุ่นของชายหนุ่ม เป็นจังหวะที่มายาวีหรือลูกเต่ากำลังเดินออกจากบ้านของเดชบดินทร์พอดี คนที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอย่างหล่อนจึงรีบปะติดปะต่อเรื่องราวอย่างรวดเร็วในทำนองชู้สาวว่าผู้ใดที่แสดงบทรักกันต่อหน้าธารกำนัล หมายความว่าบุคคลทั้งสองกำลังกระทำผิดร้ายแรง หล่อนจึงเอ่ยปากตำหนิทันที ตายแล้ว ตายจริง นี่คุณเต็มมาทำอะไรบัดสีบัดเถลิงอยู่หน้าบ้านลูกเต่าไม่ทราบ นี่ไม่ใช่ที่ลับหรือห้องส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณตามกลับมาเมื่อใด ลูกเต่าจะฟ้องให้เป็นเรื่องแน่นอน นอกจากมายาวีจะพูดไปในทางเสื่อมเสียแล้ว หล่อนยังยืนเท้าสะเอวเหมือนบทนางอิจฉาที่กำลังทนเห็นภาพบาดใจไม่ได้ ท่าทางและคำพูดต่ำๆเหมือนแม่ค้าในตลาด ทำให้โลมรันอดรนทนไม่ได้ เขาจึงพูดโต้แย้งว่า เราสองคนไม่มีอะไรกัน แค่มาเดินรับลมริมน้ำ แล้วก็แวะพักนั่งใต้ต้นไทร ไม่ได้คิดจะทำชั่วหรือทำอะไรให้เสื่อมเสีย คุณนึกจะพูดอะไร ก็ต้องรู้ให้แน่ซะก่อน ว่าที่นี่ใครเป็นใคร คุณเต็มเธอเป็นคนใจบริสุทธิ์ ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมมารยา เวลาเธอเกิดกลัวอะไรขึ้นมาปัจจุบันทันด่วน เธอก็มักจะกอดคนที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อให้เธออบอุ่น เหมือนมีผู้คุ้มกัน อุ๊ยตาย เจ็บร้อนแทนกันด้วยหรือคะ ลูกเต่าไม่เชื่อหรอก ให้อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ว่าคนอะไร บริสุทธิ์ขนาดนี้ แค่ลมพัดกระโชก วูบเดียว ก็โผล่เข้ากอดผู้ชายซะนั่นเชีย ลูกเต่ายังไม่ยอมลดละ และยังขืนยืนเท้าสะเอวอยู่อย่างนั้น เหมือนเป็นคนสำคัญคนหนึ่งของบ้าน เห็นกิริยาท่าทางกระด้างรางของนางเอกภาพยนตร์ที่กำลังแสดงอำนาจต่อหน้าเจ้านายของเธอ หล่อนจึงรีบพูดปกป้องด้วยเสียงอันดังว่า หยุดเลยนะนางลูกเต่า หยุดเลยเชียว หยุดวาจาโอหังได้แล้ว อีนางคางคกขึ้นวอ มาอยู่ที่นี่ได้ไม่ทันไร ริอ่านกำเริบเสิบสาร เดี๋ยวแม่ตบสั่งสอนซะเลย คนแพทย์สยาอย่างแก ต้องมาเจอกับขี้ข้าอย่างฉัน มันถึงจะสูสีกัน อย่าริอ่านเอาตัวเพเยอไปเปรียบเทียบกับคุณเต็มเป็นอันขาด นั่นเธอเป็นลูกเจ้านาย ไม่ใช่ลูกกรรมกรไร่มันอย่างแก ปากดีนักนะอีแก นึกหรือว่ากูจะกลัว เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานก็จริง แต่ก็อยู่ในฐานะเมียนาย ไม่ใช่ขี้ข้าอย่างมึง ลูกเต่าย้อนกลับอย่างเจ็บแสบ ปากที่ทาสีเลือดหมูเกือบดำ พ่นคำพรุสวาทออกมาเต็มที่ ไม่คิดจะเก็บงำให้เสียเวลา ตอนหล่อนโกรธก็สามารถขึ้นมึงกูได้อย่างไม่กระดากปาก หยุดเลยนะลูกเต่า เธอจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม เธอไม่ควรใช้วาจาสามหาวกับพี่เมียน รู้ไหม พี่เมียนนี่แหละ เป็นคนเลี้ยงคุณขุนสามคน คุณต้น คุณตาม และคุณเต็ม มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย พี่เมียนไม่ได้เป็นขี้ข้าชั้นต่ำอย่างที่คิด และทุกคนก็ให้ความนับถือ เสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง โลมรันไม่เคยรู้สึกตะบะแตกเหมือนครั้งนี้ ปกติเป็นคนใจเย็นสุขุมคัมภีรภาพ ยิ่งได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษา เขายิ่งต้องทำตัวให้น่าเคารพนับถือ คำพูดแต่ละคำที่หลุดออกจากปาก มักได้รับการกลั่นกรองอย่างดีอยู่แล้ว แต่คำพูดของเขาไม่ได้ทำให้ลูกเต่าเกิดโทสะ หล่อนพึงพอใจเขามานานพอสมควร ตามลักษณะของผู้หญิงเจ้าชู้ที่อยากแทะโลมชายหนุ่มที่หล่อนหมายปอง หล่อนจึงแกล้งยั่วต่อไป อ้าว นี่พี่รันของน้องเต็มเลยพลอยเต้นแรงเต้นกาไปด้วยหรือ ตายจริง นี่ทุกคนรุมปกป้องนางฟ้าคนสวยกันหมด ปล่อยให้คนหวังดีอย่างลูกเต่ากลายเป็นหมาหัวเน่าอยู่คนเดียว คนอะไร หน้าตาก็ดีๆ พอเจ้าเข้าเท่านั้นแหละ เกิดบันดาลโทสะ หน้าตาเหมือนยักษ์เหมือนมาร มาต่อว่าลูกเต่าจนทำให้หมดความหล่อไปเลย ระวังเธอ ไม่เข้าข้างลูกเต่าบ้าง เดี๋ยวจะแผลงฤทธิ์ให้ดู อีนี่ พูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง แม่เมียนรีบขัดจังหวะ เดินขยับเข้าไปใกล้ตัวมายาวี ท่าทางเหมือนจะยกมือตบสั่งสอน พลางพูดต่อไปว่า มันต้องเจอมือหนาๆด้านๆอย่างคนแก่คนนี้ถึงจะรู้สึก เดี๋ยวจะตบให้เลือดกบปากกินส้มตำไม่รู้รสชาติ ก็ลองดูสิ ลูกเต่ารีบท้าทายลอยหน้าลอยตาอย่างยั่วโทสะ ลองมาแตะต้องให้ถูกตัวหน่อยเดี๋ยวจะไปฟ้องคุณตามให้ไล่แกออกอีแก่สารพัดพิษ ยังไม่ทันที่หล่อนจะพูดจบมือของแม่เมียนก็กระทบใบหน้าหล่อน จนเป็นปื้นแดงลูกเต่ายกมือข้างหนึ่งขึ้นเพื่อป้องกันตัวพร้อมกับยกมืออีกข้างหนึ่งจะตอบโต้พอดีลมรันรีบจับแขนของหล่อนมาไพล่ไว้ข้างหลังดูไกลๆก็เหมือนหล่อนกำลังตกอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่มที่หล่อนหมายปองกลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่ไม่รุนแรงทำให้ลูกเต่าทำท่าเหมือนละเมอหล่อนกระชากมือที่ถูกยึดไว้กลับคืนและตรงเข้าสวมกอดชายหนุ่มอย่างชำนิชำนาญ ลมรันเพิ่งรู้ตัวว่าเขาพลาดท่าไปก็ครั้งนี้เองการที่มายาวีกอดเขาเอาไว้แน่นจนลิปสติกเปรอะเปื้อนเสื้อทำให้ลลิตนยาเสียใจวิ่งเตลิดออกไปจากที่นั่นทันทีคุณเต็มอย่าวิ่งชายหนุ่มรีบตะโกนตามหลังจนในที่สุดก็ตามทันเขารีบพูดแก้ตัวทันที ผมไม่ได้ไปทำอะไรลูกเต่านะเขากำลังจะตบพี่เมียนผมเลยดึงมือเอาไว้แล้วเขาก็ถือโอกาสกอดผมโดยไม่ทันรู้ตัว อย่าพูดเลยพี่รันไม่รักน้องเต็มแล้วยอมให้นางนั่นกอดทำไมตั้งนานสองนานน้องเต็มไม่รักพี่รันเหมือนกัน พอพูดจบลลิตนยาก็ใช้ปลายเล็บจิกทำร้ายร่างกายชายหนุ่มทันทีแรงโทสะทำให้ใบหน้าหญิงสาวเป็นสีชมพูปากบิดเบี้ยวเหมือนจะเริ่มร้องไห้ลมรันรู้สึกเสียใจเพราะตั้งแต่พากันหันหน้าเข้าวัดหญิงสาวมีอารมณ์เยือกเย็นขึ้นมากและไม่เคยทำร้ายเขาด้วยปลายนิ้วเหมือนในวันนี้จริงๆนะคะคุณเต็มเมียนรับประกันได้คุณรันไม่ได้ทำอะไรผิดคนผิดคือนางลูกเต่าโธ่ ดีกันนะคะอย่าไปต่อว่าคุณรันอีกเลยหากคุณรันเสียใจวันหน้าวันหลังเธอจะไม่มาเยี่ยมเพื่อฟังคุณเต็มเล่นเปียโนอีกนะคะแม่เมียนปลอบประโลมด้วยขู่ด้วยและได้ผลเพราะลลิตนยาเริ่มยิ้มออกหน้าตาสดใสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเย็นวันนั้นเองลูกเต่าก็มีโอกาสได้เพชรทูลเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับเดชบดินทร์อย่างที่คาดไว้มันรุมกันมาด่ามาทำร้ายลูกเต่าถึงที่บ้านเหมือนพวกหมาหมู่ หล่อนใส่ไฟไม่ยั้งเพราะรู้ว่าคุณตามเป็นฝ่ายข้างหล่อน ยิ่งใส่ไฟมากเท่าใดย่อมทำให้เจ้าตัวอยู่ในฐานะได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น เอากันถึงขนาดนั้นเลยหรือ จริงๆนะคะ ลูกเต่าตัวคนเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ นั่นเขามากันถึงสามคน โดยเฉพาะคุณรันเพื่อนของคุณตาม นอกจากจะมาแตะอังลูกเต่าแล้ว ยังยุให้อีแก่เมียนตบเอาตบเอา จนลูกเต่าไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว มายาวีแสดงบทบาทนอกเวทีได้สมจริงสมจัง ใบหน้าที่เป็นปื้นแดงและอาการบีบน้ำตาฟูมฟายอย่างเข้าถึงบท ส่งผลให้เดชบดินทร์คั่งแค้นจนทนอยู่กับที่ไม่ได้ เขารีบเดินตรงรี่ไปที่บ้านใหญ่ หวังจะฟ้องเรื่องที่เกิดขึ้นกับมารดา แต่ณที่นั้น ก็ได้พบกับพี่เลี้ยงเก่าแก่ที่กำลังเล่าเรื่องทั้งหมดอยู่แล้ว จนต้องหยุดชะงัก เมื่อเหลือบเห็นหน้าบุตรชายที่กำลังทำท่าฉุนเฉียว คุณหญิงเพรารีบตัดบททันทีโดยพูดว่า เมียนเขาเล่าเรื่องให้แม่ฟังหมดแล้ว ตามไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะลูกเต่าเหิมเกริม ไม่รู้จักนิ้วก้อยหัวแม่มือ ถึงกับกล้าว่ากล่าวน้องเต็ม ผมไม่รู้ล่ะ เดชบดินทร์ตอบหน้าตาบึ้งตึง พลางกล่าวฟ้องต่อไป ที่มาวันนี้อยากขอความกรุณาให้คุณแม่ช่วยชำระความให้ด้วย เพราะลูกเต่าเขาอยู่ดีๆในบ้าน ก็มีคนไประรานเขาจนต้องเจ็บตัว แน่ใจแล้วหรือในตาม ว่านางเด็กคนรับใช้ของแกไม่ได้กำเริบเสิบสารมาหาเรื่องน้องเต็มก่อน แม่เมียนเขาเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว ว่ารันเขาพาน้องเต็มไปที่ศาลาริมน้ำเพื่อจะชมวิว หลังจากนั้นก็ไปนั่งอธิบายเหตุผลที่เขาไม่ได้มาหาเมื่ออาทิตย์ก่อน เพราะต้องไปพา professor ซึ่งเป็นอาจารย์จากออสเตรเลีย เที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยไม่ได้บอกน้องเต็มเอาไว้ล่วงหน้า น้องเลยเสียใจมาก จนรันต้องพาไปเดินเล่นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ปรากฏว่านางเด็กลูกเต่าโผล่มาจากไหนไม่ทราบ มาถึงก็ชี้หน้าชี้ตาว่ากล่าวน้องของเธอให้เสียหาย ตามก็รู้ดี น้องเขาสนิทสนมกับรันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ได้ทำอะไรผิดประเพณี ทำไมเด็กใหม่ถึงกล้ารุกรานขนาดนี้ เดชบดินทร์ซึ่งนั่งหน้าเครียดอยู่ตรงหน้า ทำท่าฮึดฮัด สามารถต่อปากต่อคำกับผู้เป็นมารดาอย่างไม่ยำเกรงว่า คุณแม่กำลังเข้าใจผิด ลูกเต่าไม่ใช่คนใช้ แต่เธอเป็นเมียของผม เพราะฉะนั้นคนอื่นๆต้องให้เกียรติเธอด้วย ไม่ใช่ว่าเวลาผมไม่อยู่บ้าน ทุกคนจะมารวมหัวกันรังแกถึงที่บ้านผม เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องชำระความเรื่องนี้ รวมทั้งต้องลงโทษพี่เมียนด้วย ที่ทำร้ายลูกเต่าให้ต้องเจ็บตัว อ้อ เดี๋ยวนี้ยอมรับแล้วหรือว่านางลูกเต่าเป็นเมียไม่ใช่เป็นเด็กคนใช้ คนอะไร ไฟต่ำ คุณหญิงแพรวเน้นคำว่าไฟต่ำจนเดชบดินทร์สะดุ้งสุดตัวในขณะเดียวกันผู้เป็นมารดาได้ใช้พัดหางนกยูงที่ถืออยู่ในมือโบกไปมาอย่างรวดเร็วทั้งที่เครื่องปรับอากาศในห้องรับแขกก็เย็นจัดกว่าปกติอยู่แล้ว ตกลงเรื่องบ้าๆอย่างนี้แม่จะไม่ชำระความคุณหญิงแพรวพูดตัดบท แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แม่จะต้องชำระความให้เสร็จสิ้นไปคราวเดียวกันเรื่องอะไรหรือครับคุณแม่ ผู้เป็นบุตรถามอย่างสงสัยรู้สึกร้อนตัวขึ้นมาทันที เรื่องนี้มันผ่านมาหลายเดือนแล้วผู้เป็นมารดาตอบพลางพูดต่อไปด้วยซุ้มเสียงค่อนข้างดังแกจำได้ไหม ว่าคืนวันจัดเลี้ยงฉลองแต่งงานของนายต้นกับหนูหยก มีคนเห็นแกพาหนูขวัญหายไปจากงานทั้งที่งานยังไม่เลิก แกไปทำอะไรเขาเสียหายหรือเปล่า อย่าลืมนะ ว่าเขาเป็นญาติของเราและเป็นญาติใกล้ชิดซะด้วยที่ขวัญมาอยู่ที่นี่ก็เพราะแม่ชวนเขามาเอง เขาไม่ได้อยากมาตั้งแต่ต้นหรอก ชวนให้มาอยู่เป็นเพื่อนน้องเต็มเพราะวัยใกล้เคียงกันกับน้องน้องจะได้ไม่เหงาอ๋อ เรื่องนั้นเองเดชบดินทร์ทำท่าเหมือนเพิ่งนึกออก เรื่องที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร คุณแม่ครับ ผมจะไปทำอะไรยายขวัญคุณแม่คิดมากไปเองหรือเปล่าคืนนั้นยายขวัญบอกผมว่าเขารู้สึกเหมือนจะเป็นลมขอให้ผมช่วยพากลับบ้านผมก็เลยช่วยสงเคราะห์ ไม่ทันได้บอกใครเลยเอาไปลือกันต่างๆนานา ถึงยายขวัญจะไม่ใช่ญาติสนิทผมก็คงไม่ไปทำเสียหายหรอกคนอะไรกันดำก็ดำสวยก็ไม่สวยไม่เคยอยู่ในสายตาผมเสียงการสนทนาของแม่ลูกที่ค่อนข้างดังผิดสังเกตทำให้ขวัญจิตซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงรู้สึกใคร่รู้เธอมายืนเมียงมองอยู่ห่างๆด้านนอกจนกระทั่งได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับตัวเธอขวัญจิตถึงกับสะอึกที่เดชบดินทร์พูดถึงเธออย่างเสียหายและไม่ตรงกับความเป็นจริงและที่สำคัญเขาไม่เคยยอมรับว่าเขาได้ทำอะไรเป็นตราบาปไว้ให้เธอบ้าง ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่รู้สึกคลื่นไส้และอยากอาเจียนเธอจะรีบเข้าห้องน้ำส่วนตัวปิดปากให้แน่นเพื่อไม่ให้มีเสียงโอกอากดังลอดออกมาเธอสามารถปกปิดเป็นความลับได้ถึงสี่เดือนแล้วอีกไม่นานรูปร่างที่เริ่มผิดแผกไปจากเดิมก็จะฟ้องตัวของมันเองและจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนในเมื่อฝ่ายชายเขาก็ไม่เคยยอมรับ ขวัญจิตคิดไม่ตกนึกถึงผู้เป็นบิดามารดาและพี่ๆอีกสองคนที่วังพิพิธพัฒนาเวทขึ้นมาทันที อยากไปปรับทุกข์ด้วย แต่ใครจะกล้าแบกหน้าเอาความอัปยศอดสูไปป่าวประกาศให้รู้กันทั่วไป เธอรู้แน่ๆว่าหากเปิดเผยเรื่องนี้ เธอเองจะตกเป็นจำเลยของสังคมว่าปล่อยตัวปล่อยใจให้ผู้ชายย่ำยีได้ง่ายๆได้อย่างไร ไม่มีใครในโลกนี้หรอกที่จะต่อว่าหรือลงโทษเพศชาย เพศหญิงอย่างเธอต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เป็นผู้รองรับโทษทัณฑ์ทั้งหมดตามลำพัง เมื่อเดินกลับเข้าห้องส่วนตัวแล้ว หญิงสาวซุกหน้าไว้กับหมอน น้ำตาแห่งความเศร้าเสียใจเปียกจนชุ่มหมอน เธอตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะปล่อยให้เรื่องบัดสีเช่นนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีทางแก้ไขไม่ได้ เธอจะต้องแสวงหาวิธีของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ฉลาดหรือโง่ก็ตาม ที่จะให้ความลับดังกล่าวเงียบหายไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่งในที่สุด ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ และสามารถเข้าไปกดฟังตอนก่อนหน้านี้จากลิงก์ข้างใต้คลิปได้ค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ